คุณสุภชัยไปดู SABUY เทคโนโลยีสักหน่อยไหมครับก็เห็นราคาหุ้นเช้านี้ก็ปรับตัวขึ้นมาดีทีเดียว
ครับ อือฮึ
ก็เป็นผลมาจากในแง่ของกำไรสุทธินะครับที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้น ซึ่งในส่วนของ SABUY เองเนี่ย
ครับ
มีประเด็นที่ ต้องบอกว่าเป็นที่สนใจของนักลงทุน แล้วก็อยากจะทราบรายละเอียด
ครับ อือฮึ
เชิงลึกนะครับ
ครับ
แน่นอนเราเองก็ได้มีการนัดหมายนะฮะตามที่เคยแจ้งกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอาไว้นะครับ
อือฮึ ครับ
โดยคุณชูเกียรติรุจนะพรพจี CEO ของ SABUY
ครับ
เทคโนโลยีเนี่ยจะมาพร้อมกับ CEO ของอีก
อือฮึ
2 บริษัท
อาใช่
ที่ทาง SABUY ได้เข้าไปร่วมลงทุนด้วยก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเทียนสุรัตน์
ครับ
และเอเชียซอฟท์
อาใช่
นะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในสตูดิโอแห่งนี้วันที่เท่าไหร่นะฮะ
วันที่2ครับนัดหมาย
วันที่ 2 มีนาคมที่จะถึงนี้
ครับ
นะแต่ก็เราคงจะต้องทำการบันทึกเทปเอาไว้ แล้วก็นำมาออกอากาศ
ครับ
ในภายหลังนะฮะซึ่งเดี๋ยวรอติดตามดูตั้งแต่หลังวันที่ 2 เป็นต้นไป
ครับ
ก็คงจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าการรุกเข้าทำดีล M&A ของ SABUY เทคโนโลยีก่อนหน้านี้เนี่ย
อือฮึ
มันจะนำไปสู่อะไร
อืม
นะในแง่ของมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้นกับตัวของ SABUY เอง นี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นหลัก แต่เช่นกันครับในแง่ของมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทที่
ครับ อือฮึ
SABUY เข้าไปทำดีลด้วย
ครับ
เช่นเทียนสุรัตน์เช่นเอเชียซอฟท์
อือฮึ
แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ บริษัทนะ
อา
ไม่ว่าจะเป็น AIT
อาใช่
นะฮะ
<chuckles> ครับ
ไม่ว่าจะเป็น TKS
อืม
ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อาใช่
หรืออย่างล่าสุดก็มีไทย รับประกันภัยต่อ อันนี้เป็นไทยรีไลฟ์
อาไทย ไทยลี อาไทยรีไลฟ์
ใช่ไหมฮะเป็นประกันชีวิต
ครับ อืม
ที่ทางคุณชูเกียรติเนี่ยได้มีการเข้าไปลงทุนส่วนตัว
อือฮึ
แล้วก็พร้อมกันนี้เองเนี่ย
ครับ
มันก็มีกระแสข่าวนะ
อะฮะๆ
ว่าขณะนี้ SABUY เทคโนโลยีก็อยู่ระหว่างการ
อือฮึ
เจรจา
ครับ
กับบริษัท TKC
อา <chuckles> TKC
ว่าจะมาใช้โมเดลเดียวกันกับที่
เออ
SABUY เขาทำกับเทียนสุรัตน์ทำกับเอเชียซอฟท์
อือฮึ อา
ทำกับ AIT ทำกับใครต่อใครเนี่ย
อือฮึๆ
งั้นน่าสนใจว่าในมูลค่าเพิ่มของ SABUY มันจะเกิดขึ้นอย่างไร และมูลค่าเพิ่มของบริษัทต่างๆ ที่เข้ามาร่วม
อืม ครับ
อยู่ในยุทธศาสตร์นี้ของ SABUY เนี่ย มันจะมีพัฒนาการเกิดขึ้นได้อย่างไร
เออ
นะเดี๋ยวจะมี CEO 3 บริษัทวันนั้นมานั่งพูดคุยกัน
ครับ
แล้วก็ฉายภาพให้ได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
ทีนี้กลับมาที่การรายงานงบงวดล่าสุดของทาง SABUY เทคโนโลยีนะฮะเป็นยังไงครับตัวเลข
ครับอือฮึ ครับก็ถือว่าถ้าดูในแง่ของกำไรสุทธินะครับปรากฏว่าในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ SABUY เทคโนโลยีมีกำไรสุทธินะครับ 1,482 ล้านบาทด้วยกันนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นถึง 593% นะครับเมื่อเทียบกับในช่วงปี 2564 ที่มีกำไรสุทธิอยู่เพียง 214 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดนั่นเองนะครับหลักๆนะครับแน่นอนนะครับว่าเป็นผลมาจากรายได้นะครับต่างๆในส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการให้บริการนะครับก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น 68% กว่าๆนะครับจากเดิม 1,191 ล้านบาทมาเป็น 2,000 ล้านบาท ส่วนที่ 2 คือรายได้จากการขายนะครับก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น 104% ด้วยกันนะฮะจากระดับ 665 ล้านบาทมาเป็น 2,684 ล้านบาท แล้วก็รายได้จากการให้บริการตามสัญญา อันนี้ก็เติบโตขึ้นมานะครับประมาณ 34% จาก 270 ล้านมาเป็น 362 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดูแล้วงวดนี้น่าสนใจครับ มีรายการที่เกี่ยวข้องกับรายการพิเศษนะครับก็ 1,400 ล้านบาทเหมือนกันนะครับในช่วงของปี 2565 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นรายงานในเชิงของตัวเลขคุณสุภชัยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นผลทำให้หุ้น SABUY เองวันนี้ก็ตอบรับขึ้นมาเป็นบวกนะฮะแล้วก็พร้อมกันนี้เห็นว่าจะมีการจ่ายปันผลเป็นหุ้นใช่ไหมฮะ4 ต่อ 1
ใช่ก็จะเป็นการจ่ายปันผลเป็นหุ้นให้กับนักลงทุนนะครับ4 ต่อ 1นะครับ
XD อะไรเมื่อไหร่อย่างไรท่านเนี่ย
เดี๋ยวขอดู XD สำหรับ
วันที่3พฤษภาคม ขึ้นเครื่องหมาย
ใช่
XD จ่ายจริงก็คือมีการออกหุ้นปันผลให้เนี่ยวันที่19พฤษภาคม
ครับ
ที่จะถึงนี้นะครับ